กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของลุงแดงชายแก่วัย 74 ปี แกมีลูกด้วยกัน2 คน คนโตชื่อว่าไอ้วุฒิ ไอ้วุฒิมีเมียแล้วก็แต่งงานไปอยู่กินที่บ้านเมียเป็นที่เรียบร้อย ลุงแดงแกจึงอาศัยอยู่กินกับนางวาลูกสาวคนเล็กพร้อมกับลูกเขยของแก แรกๆคนทั้งสามก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขถ้อยทีถ้อยอาศัยเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ลุงแดงถึงแม้ว่าแกจะอายุมากแล้วแต่แกก็ยังช่วยลูกเขยทำไร่ทำนาได้เป็นอย่างดี เป็นยังไงบ้างจ๊ะพ่อเหนื่อยหรือเปล่าวะ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกลูกไอ้ทำไร่ทำนาแบบเนี้ยพ่อทำตั้งนานแล้วตั้งแต่แม่เองยังไม่ตายอ่ะพ่อกับแม่เองก็ทำกันแค่สองคนตายาย สมัยเองกับพี่เองเป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะยังทำไร่ทำนาไม่ได้ พ่อกับแม่ก็ทำกันสองคนตายายเองลูกเอ้ย ตอนเนี้ยเองกับผัวทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวส่วนพ่อก็จะคอยช่วยเหลือแบบนี้นะลูกนะมีอะไรที่พ่อพอจะหยิบจะจับให้ได้ก็บอกได้เลยลูกไม่ต้องเกรงใจพ่อนะลูกนะ โธ่พ่อหนูจะมาใช้พ่อได้ยังไงเนี่ยพ่อ70 กว่าแล้วว่า พ่อถ้าเกิดไม่ไหวพ่อก็พักผ่อนบ้างนะ จ้ะลูกพ่อก็ทำตามที่พ่อไหวแหละถ้าเกิดวันมันหนักหนาสาหัสยกไม่ได้หาบไม่ไหวพ่อก็ไปทำนะลูกนะ จ้ะพ่อเอาที่พ่อไหวนะจ้ะพ่อจ้ะลูกขอบใจมากนะ เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ฟังชีวิตของลุงแดงแกมีความสุขมากถึงแม้ว่าแกจะมีอาชีพเพียงแค่ทำไร่ทำนาแต่ว่าด้วยความรักที่ลูกกับลูกเขยของแกมีต่อแกก็ทำให้ลุงแดงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและก็อบอุ่นมากด้วย แต่แล้วความสุขของลุงแดงก็อยู่กับแกได้แค่เพียงไม่นาน เพราะว่าต่อมาไม่นานนางวาลูกสาวของแกก็ติดการพนัน เป็นการพนันออนไลน์ซึ่งสามารถเล่นได้ตามโทรศัพท์ทั่วไป นานวันเข้าอีวาก็ติดการพนันออนไลน์อย่างงอมแงมเลยทีเดียวเงินทองที่หามาได้ ก็เอามาเล่นการพนันซะหมด และหลังจากที่หมดเงินเป็นของตัวเองแล้วก็เริ่มหยิบยืมจากญาติพี่น้อง จนหนี้สินของวาท่วมหัวเลยทีเดียว นานวันเข้าจากหนี้หลักร้อยก็กลายเป็นหลักพันจากหลักพันก็กลายเป็นหลักหมื่นจนหนี้สินกลายเป็นดินพอกหางหมูหาทางออกไม่ได้จึงต้องมาอาศัยโกหกขอเงินกับพ่อ พ่อพ่อจ๊ะ อะไรเหรอวาลูกพ่อ พ่อ พ่อมีเงินบ้างหรือเปล่าอ่ะ สัก500สัก1,000อ่ะ มีหรือเปล่าจ๊ะ ทำไมเหรอลูก คือว่าหนูมีธุระจำเป็นที่ต้องใช้ด่วนนะจ๊ะพ่อ พ่อมีให้หนูยืมก่อนหรือเปล่าอ่ะ ไม่ต้องยืมหรอกลูก อ่ะ พ่อมี1,000เอาไปใช้ก่อนนะลูกนะ ถ้าเกิดว่าไม่พออ่ะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง ก็มาหาพ่อได้ เล็กๆน้อยๆพ่อพอจะช่วยได้อยู่นะลูกนะ จ้ะพ่อ ฉันขอบคุณพ่อมากนะจ๊ะ และหลังจากที่วาได้เงิน เธอก็เติมเงินในโทรศัพท์ แล้วก็เล่นการพนันจนเงินหมดสิ้นอีกเหมือนเดิม และหลังจากพอเงินหมด เธอก็มาขอพ่ออีก พ่อจ๊ะ พ่อมีอีกสักพันหรือเปล่าอ่ะ อีก1,000เมื่อวานวาก็เอาไป1,000อ่ะ ใช้หมดแล้วเหรอจ๊ะลูก หมดแล้วนะจ๊ะพ่อ ทำธุระเร่งด่วนก็แบบนี้ละจ้า พ่อมีอีกสักพันหรือเปล่าอ่ะ พอดีว่ามันเร่งด่วนจริงๆ เดี๋ยวถ้าเกิดผัวฉันมา แล้วฉันจะรีบคืนให้นะจ๊ะพ่อ โอ้ไม่ต้องคืนหรอกลูกอ่ะเอาไป1,000แต่ว่าพ่อก็ไม่ค่อยมีแล้วนะวานะ จ้ะพ่อ ฉันสัญญาว่าฉันจะยืมพ่อครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายจ้า ไม่เป็นไรหรอกลูก ถ้ามันจำเป็นนะพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ช่วยได้พ่อก็ช่วยนะลูกนะ จ้าพ่อ แต่ก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ฟัง หลังจากที่วาได้เงินไปแล้ว เธอก็โอนเงินเข้าโทรศัพท์ แล้วก็เอาไปเล่นการพนันเหมือนเดิม แล้วก็หมดตูดอีกตามเคยด้วย พ่อจ๊ะ วาไม่มีอีกแล้วจ้ะพ่อ พ่อ วาขอยืมอีกสักพันได้ไหมจ๊ะ โอ้ยลูกมันไม่มีแล้วเนี่ย พ่อหมดแล้ว ไอ้เงินที่พ่อมีก็แค่1,000 2,000กะว่าจะยักเอาไว้เป็นค่าอยู่ค่ายาตอนเจ็บตอนป่วยนะจ๊ะลูก หมดแล้ว พ่อหมดแล้วจะวา ทำไมไม่รอไอ้หวังผัวหนูกลับมา แล้วค่อยเอาเงินกับมันน่ะ เงินที่บอกว่าจะคืนพ่อ พ่อไม่เอาก็ได้ หนูเอาไปเลย ไม่ต้องเอามาคืนพ่ออ่ะ โถพ่อ ขอแค่นี้ก็ไม่ได้ ทำเป็นคนอื่นคนไกลไปได้ฉันเป็นลูกพ่อนะ ฉันจำเป็นต้องใช้เงินน่ะ จำเป็นอะไรอะลูก วันๆพ่อไม่เห็นหนูทำอะไรเลย จับแต่โทรศัพท์อย่างเดียว ตาเหลือกตาปิ้น กัดเคี้ยวเคี้ยวกราม ได้ยินเสียงกอดกอดกอดฟันแทบแตกเลยอะหนูทำอะไรกับโทรศัพท์อะลูก ก็เปล่านี่จ้ะพ่อ เพียงแต่ว่าอาชีพของวา วาต้องทำในโทรศัพท์อะอาชีพอะไรทำในโทรศัพท์ วาทำนาทำไร่ ไม่เห็นจะค้าจะขายอะไรในโทรศัพท์เลยอะ ก็หนูลงทุนนะจ๊ะพ่อ ลงทุนอะไรอะ ก็ลงทุนเล่นบาคาร่า ลงทุนปั่นสล็อตในโทรศัพท์อะจ้าอ้าวไอ้นั่นพ่อได้ยินมาว่ามันเป็นการพนันไม่ใช่เหรอวะลูก แล้วลูกไปเล่นได้ยังไงอะอบายมุขนะลูกนะ ไอ้ของพวกเนี้ยมันไม่เคยส่งเสริม มันไม่เคยสร้างความร่ำรวยให้ใครนะวา โถพ่อคนอื่นเขาก็ได้กันเยอะแยะมากมายพ่อจำได้หรือเปล่าเมื่อเดือนที่แล้วอะ ตอนที่ฉันได้สล็อตเยอะๆอะฉันก็เอาเงินมาเลี้ยงดูปูเสื่อพ่อยังพาพ่อไปกินหมูกระทะเลยอะ ไปกินหมูกระทะ โอ้ยต้นเดือนนั้นหรือเปล่าวะที่บอกว่าวาโชคดีใช่หรือเปล่าลูก ใช่แล้วจ้ะพ่อไอ้เงินนั้นนั่นแหละที่ฉันพาพ่อไปกินหมูกระทะก็เงินจากฉันได้สล็อตนี่แหละ โอ้ลูกเอ้ยไอ้ของแบบเนี้ยมันไม่ได้จีรังยั่งยืนเลยนะวาลูกรัก ตั้งใจทำมาหากินเก็บหอมรอมริบไม่ดีกว่าเหรอลูก ไม่ต้องมาสอนฉันหรอกพ่อ พ่อใจฉันหรือเปล่าวะ ไม่มีอ่ะก็พ่อไม่มีพ่อจะเอาที่ไหนมาให้ วารู้หรือเปล่าว่าวาเปลี่ยนไปมากเหลือเกินนะลูกเนี่ยอาหารการกินกับข้าวกับปลาตอนเย็น วาก็ไม่ทำให้ผัว ไม่ทำให้พ่อกินอีกแล้วอ่ะ พ่อว่าจะถามวาตั้งหลายครั้งแล้วเนี่ย พ่อมารู้ความจริงแบบเนี้ย คงไม่มีอะไรที่จะต้องถามลูกของพ่ออีกแล้วว่ะ ก็นั่นไงพ่อพ่อรู้ก็รู้ไปสิ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ฉันเลิกอะฉันไม่เลิกหรอกนะฉันลงทุนไปเยอะแล้วอะพ่อ เอาลูก ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจก็แล้วกัน จนนานวันเข้าหนี้สินก็ท่วมหัววา แถมยังตอนนี้เธอยังติดสล็อตติดบาคาร่าติดการพนันออนไลน์อย่างงอมแงมอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียว ที่ทางเลือกสวนไร่นาที่พ่อเซ็นมอบให้ตั้งแต่ต้นปีบัดนี้วาก็ขายมาเล่นการพนันออนไลน์จนหมดสิ้น และเมื่อที่ทางและเงินทองเริ่มไม่เหลือแล้ว วาจึงได้ตัดสินใจบอกพ่อให้ยกที่นาแปลงสุดท้ายให้กับเธอ พ่อ ฉันมีเรื่องจะคุยกับพ่ออะ อะไรเหรอลูก ก็ที่นาแปลงสุดท้ายอะที่พ่อบอกว่าพ่อจะไว้ทำกินนะพ่อฉันขอได้ไหม จะเอาไปได้ยังไงลูก ที่นาแปลงเนี้ยเป็นที่นามรดกยังไงก็ให้พ่อตายซะก่อนลูกลูกกับพี่ชายค่อยแบ่งกันดีกว่านะลูกนะ โถพ่อจะรอทำไมให้พ่อตายอ่ะตอนนี้พ่อแบ่งได้พ่อก็แบ่งสิ ตอนนี้พ่อยังไหว อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่นาถ้ามอบให้ฉันแล้วอ่ะฉันจะได้สบายใจ ฉันจะทำอะไรอ่ะฉันจะได้สบายใจอย่างน้อยๆมันก็เป็นของฉันแล้วนะพ่อนะ โอ้ยไม่ได้หรอกลูกพ่อไม่ให้อ่ะ อันเนี้ยถ้าวาอยากจะทำอ่ะวาก็ทำได้เลยทำได้เท่าไหร่อ่ะวาก็เอาไปเลยแต่ที่นาพ่อขอไว้เถอะลูกยังไงพ่อก็ไม่อยากจะขายอ่ะ เอ๊ะพ่อนี่พูดไม่รู้เรื่องของแค่นี้พ่อยกให้ฉันไม่ได้เหรอไม่ได้ลูกไอ้ที่ทางที่พ่อยกให้ตั้งแต่ต้นปีอ่ะไม่เห็นวาจะไปทำเลยนี่ลูกฮะ ก็ฉันขายกินหมดแล้วนี่พ่อขายหมดแล้วอ่ะขายใช้หนี้เขาแล้วด้วยเอาหนี้สินอะไรเยอะแยะถึงขั้นขายที่ขายทางเอาวะ ก็หนี้ที่หนูเล่นการพนันออนไลน์นี่ยังไงล่ะจ๊ะพ่อ มันเยอะ แล้วแถมยังเป็นหนี้เงินดอกร้อยละ 10ร้อยละ 20ด้วยอ่ะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ขายที่ขายทางฉันจะเอาที่ไหนใช้เขาอะพ่อ พ่อก็ถามแปลกๆอ่ะ โอ้ยลูกเอ้ย ถ้าเกิดว่ามันหนักข้อขนาดนี้ เลิกเถอะนะวานะ มันคงไม่ร่ำไม่รวยหรอกลูก อยู่ก็มีแต่ตกนรกอ่ะ เลิกเล่นมันเถอะไอการพนันน่ะ พ่อไม่ต้องพูดมากอ่ะ ตกลงที่นาผืนนี้พ่อยกให้ฉันไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ลูก แอปแป้ปฏิกี ถ้าอย่างนั้นนะพ่อไม่ต้องอยู่กับฉันน่ะ พ่อก็ไปปลูกกระท่อม อยู่ที่ที่นาที่พ่อหวงก็แล้วกัน บ้านฉันฉันจะอยู่กับผัวฉัน พ่อไม่ต้องไปอยู่อ่ะ พรุ่งนี้พ่อเก็บข้าวเก็บของของพ่ออ่ะ แล้วพ่อก็ไปปลูกกระต๊อบ อยู่ที่นาที่พ่อหวงนักหวงหนาก็แล้วกัน แอปแป้ โอ้ยลูกทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อ่ะ พ่อก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่วะ พ่อก็จะเก็บไว้ให้วานั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นที่ทำกิน ถ้าเกิดพ่อยกให้วา วาก็ต้องเอาไปขายแดก ขายแดกเหมือนอย่างที่ขายที่นาที่พ่อเซ็นยกให้เมื่อต้นปีนี้ยังไงเล่า ก็ช่าง ถ้ายังไงพ่อไม่ให้ฉันพ่อก็ get out get out ไม่ต้อง speak มากมายอะพ่อ ออกไปจากบ้านฉันพรุ่งนี้เลยนะ tomorrow เนี้ย go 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 นะจ๊ะพ่อ เอาก็ได้ ไม่อยากให้พ่ออยู่ พ่อไปก็แล้วกัน หลังจากนั้นเช้าวันต่อมา ลุงแดงก็เก็บทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของแก แล้วแกก็ย้ายไปอยู่ที่นาผืนสุดท้ายของแก แกปลูกกระต๊อบผืนเล็กๆ แล้วแกก็ใช้ชีวิตอยู่เพียงแค่คนเดียว หลังจากที่ลุงแดงย้ายไปอยู่ที่นาแล้วก็ปรากฏว่านางวาก็ยังคงไม่ละความพยายาม ที่จะตั้งใจไปขอพ่อให้ได้ วาทั้งใช้ไม้อ่อน ใช้ไม้แข็ง ออดอ้อนขอพ่อสารพัด ถ้าพ่อไม่ให้ วาก็เปลี่ยนเป็นไม้แข็ง ทั้งดุด่าพ่อ ทั้งข่มขู่พ่อสารพัด พ่อมีหรือเปล่าเงินนะฉันขอหน่อยสิ ขอไปทำอะไรอ่ะ ขอไปเล่นการพนันอีกหรือเปล่าอ่ะ ไม่ใช่จ้ะพ่อ ฉันไม่สบายอะฉันไปหาหมอพ่อ จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลน่ะ พ่อรู้หรือเปล่าว่าเงินเติมน้ำมันรถฉันน่ะฉันยังไม่มีเลย นี่ฉันต้องปั่นจักรยานมาหาพ่อ พ่อดูสิจ้าว่าฉันลำบากขนาดไหนเนี่ย โอ้ย ถ้าลำบากแบบนี้ก็ลำบากไปเถอะ พ่อไม่สงสารวาแล้วว่ะ พ่อรู้แล้วว่าวาเป็นคนแบบไหนเนี่ยวาผีพนันเข้าสิงแล้วอ่ะลูก ปรับปรุงตัวนะวานะ ก่อนที่วาจะไม่เหลืออะไรอ่ะ แล้วนี่ผัวเองไปไหนอ่ะทำไมมันไม่มาด้วยกันน่ะ ผัวฉันก็ไปทำนาสิจ้ะพ่อ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินหนี้สินท่วมหัว เนี่ยฉันมาขอพ่อพ่อก็ใจจืดใจดำไม่ให้ฉัน เจ้าหนี้อ่ะมันก็มาทวงฉันทุกวันนะจ๊ะพ่อ พ่อไม่มีแบ่งให้ฉันสักพันครึ่งพันมั่งเหรอจ๊ะ ไม่มีอะลูก ข้าวเนี่ย พ่อก็กินข้าวสารของที่เหลือจากปีกลาย ไอ้กับพ่อก็เก็บผักเก็บหญ้ามาลวกมากินกับน้ำพริกอ่ะ พ่อจะเอาเงินมาจากไหนอ่ะ พ่อถ้าอย่างนั้นพ่อไปยืมเงินกับป้าหอยให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่าวะ ไปยืมเงินจากพี่หอยไปยืมเขาทำไมอะลูก ก็เงินฉันน่ะมันไม่มีแล้วพ่อ พ่อยืมให้หน่อยสิป้าหอยอะเคยเป็นหนี้บุญคุณพ่อพ่อเคยช่วยเหลือครอบครัวเขาไว้เยอะแยะมากมายเลยอะอย่างน้อยๆเขาก็ต้องเกรงใจพ่อบ้างแล้วนะพ่อ พ่อยืมให้ฉันหน่อยเถอะ แล้วกะว่าจะให้พ่อยืมสักเท่าไหร่อ่ะ ฉันอยากจะได้สัก10,000อ่ะจ้ะพ่อ ถ้าได้มา10,000อ่ะรับประกันเลยว่าสถานะทางการเงินของฉันน่ะต้องใช้คล่องปลือคล่องปลือแน่เลยอ่ะคงไม่จำกัดจำเขี่ยแบบเนี้ยพ่อดูสิจะกินอะไรแต่ละอย่างอ่ะฉันก็ไม่ได้กิน หมูเห็ดเป็ดไก่ที่ฉันเคยกินอย่างอิ่มหนำสำราญน่ะตอนนี้ฉันก็ไม่ได้กินแล้วนะจ๊ะพ่อ ฉันเก็บปูเก็บหอยที่ทุ่งนากินแล้วนะจ๊ะพ่อฉันลำบากขนาดเนี้ยพ่อไม่สงสารฉันบ้างเลยเหรอไม่อะพ่อไม่สงสารน่ะเอ็งกำลังจะพูดอ้อนล้อพูดล่อหลอกให้พ่อไปยืมเงินป้าหอยเข้ามาให้อะพ่อรู้พ่อไม่ไปอะ ถ้าได้มาเอ็งก็ไปเล่นการพนันหมดอยู่ดีอะพ่อไม่ไปอะเป็นตายร้ายดีพ่อก็ไม่ไป เป็นไงเป็นกันนะวะ เอ๊ะพ่อนี่ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเลิกการพนันแล้วว่าไม่เชื่อพ่อไม่เชื่อเอ็งหรอก ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจถ้าพ่อไม่เชื่อฉันฉันก็ตามใจจนปัญญาที่ฉันจะอธิบายกับพ่ออ่ะ โถ่เอ้ยนี่มันเวรกรรมอะไรเนี่ยมีลูกสาวคนเดียวเป็นลูกสุดท้องน้องคนเล็ก แทนที่จะเป็นเหย้าเป็นสีให้พ่อได้พึ่งพาอาศัยได้บ้าง เลือกสวนไร่นาเงินทองข้าวของพ่อยกให้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลย ให้พ่อมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนายังไม่พอ ยังหาความเดือดร้อนหาหนี้หาสินมาให้พ่อหยิบยืมให้ด้วย เกิดมาเป็นลูกอย่างเอ็งสู้อย่าเกิดมาดีกว่าวาเอ้ย เอ๊ะพ่อเพราะว่าฉันแบบนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ ก็หมายความอย่างที่พ่อพูดนั่นแหละ เอาละ พ่อทรัพย์สินอะไรพ่อก็หมดละ เหลือเพียงที่นาที่นี่แหละ พ่อตายไปเอ็งก็ค่อยมาเอา แบ่งกับพี่ชายของเอ็ง เงินฌาปนกิจของพ่อก็คงจะได้บ้าง ถ้าไม่ถึงแสนก็คงจะใกล้ๆแสนน่ะ เอา พ่อก็มีอยู่แค่เนี้ย ถ้าเกิดว่าพ่อตายเมื่อไหร่ เอ็งก็ค่อยมาเอานะวานะ โถพ่อเงินมันเยอะก็จริงแต่เมื่อไหร่พ่อจะตายสักทีอ่ะ พ่อไม่ตายฉันก็ต้องรอแบบนี้ตลอดไปอ่ะก็ใช่นะสิแล้วเอ็งอยากจะให้พ่อตายหรือไงเล่าวะ ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นพ่อฉันเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆเอาล่ะฉันกลับก่อนก็แล้วกันเอากลับก็กลับไม่จำเป็นไม่ต้องมาหาพ่อนะวาไปแล้วจ้ะพ่อ see you again และหลังจากที่วากลับบ้านไปแล้ว ความคิดชั่วๆของวา มันก็แล่นมาในสมองโง่ๆของเธอ วาคิดว่าถ้าเกิดพ่อตายไป ที่นาที่ทำกินผืนสุดท้ายที่พ่อมี เธอก็ต้องได้ อีกทั้งเงินฌาปนกิจของพ่อที่พ่อทำเอาไว้จำนวนเงินเกือบเกือบแสน อาจจะไม่ถึงแสน แต่ก็อาจจะใกล้เคียง เธอก็อาจจะได้รับมอบมาทั้งหมด เมื่อวาคิดได้ดังนั้นแล้ว ความคิดชั่วๆของเธอจึงแวบออกมา วาตัดสินใจว่าพรุ่งนี้ตอนเช้า เธอจะไปที่ตลาด แล้วก็ซื้อยาเบื่อหนูมาให้พ่อกินกะจะฆ่าพ่อเพื่อที่จะได้รับสมบัติที่เหลือของพ่อ ว่าเธอช่างเลวจริงๆครับท่านผู้ฟัง ไม่นึกเลยว่าการพนันจะบังหูบังตา จนเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นความสวยงามได้ถึงขนาดนี้ จนเช้าวันต่อมาวาก็เดินทางไปที่ตลาด และวาก็ซื้อยาเบื่อหนูมาจริงๆ วันนั้นวาซื้อกบแล้วก็เอามาผัดเผ็ด ผสมยาเบื่อหนู แล้วก็ปั่นจักรยานไปให้พ่อ หมายจะให้พ่อกิน เพื่อให้พ่อเสียชีวิต อย่างที่ท่านผู้ฟังเข้าใจกันนั่นแหละครับ พ่อว่าปั่นจักรยานมาถึงก็พบว่าพ่อนั่งอยู่ที่แคร่หน้ากระท่อมของแก พ่อทำอะไรอยู่อ่ะ ก็พ่อก็กำลังนั่งเล่นอยู่อ่ะ พ่อพอดีว่าฉันสำนึกผิดที่ฉันทำกับพ่ออ่ะ ฉันขอโทษพ่อนะ ไม่เป็นไรอ่ะ ถ้าสำนึกผิดจริง ๆ พ่อก็ไม่ว่า พ่อไม่ว่าอะไรหรอกลูก แต่พ่อยังทำหน้าบูดหน้าบึ้งให้ฉันอยู่เลยอ่ะ พ่อมั่นใจนะว่าพ่อไม่ได้โกรธฉันน่ะ ก็มั่นใจสิว่าไม่ได้โกรธ พ่ออยากให้เอ็งเลิกเล่นการพนัน ถ้าเอ็งอยากให้พ่อไม่โกรธไม่เคืองแกเลยอ่ะ รับปากกับพ่อได้หรือเปล่าลูกว่าจะเลิกการพนันทุกอย่างอ่ะ ได้สิจ้ะพ่อ ฉันสัญญากับพ่อก็ได้ว่าฉันจะเลิก นี่พ่อ ฉันผัดเผ็ดกบรสแซ่บๆเลยเอามาให้พ่อ พ่อกินซะนะ กินเป็นอาหารค่ำเลย เนี่ยข้าวเหนียว ฉันก็ห่อใส่ถุงให้พ่อมาด้วย กินเลยนะพ่อนะ พอดีว่าฉันมีธุระต้องรีบไปทำอ่ะ เดี๋ยวฉันกลับก่อนก็แล้วกัน เอางั้นก็ขอบใจเอ็งมากก็แล้วกัน ปั่นจักรยานดีๆนะลูก อย่าลืมที่พ่อบอกล่ะ การพนันน่ะมันไม่ใช่ทางออกของชีวิต เลิกได้ก็เลิกนะลูกนะ ไปเลยจ้ะพ่อ อย่าพูดมากเลยแอปแป้ปฏิกียูริตัสปฏิแก๊สพูดแต่เรื่องเก่าๆอยู่นั่นน่ะฉันรำคาญกลับก่อนแล้วกัน และหลังจากที่วากลับไปแล้ว มันก็มีความสุขเต็มหัวใจครับทุกผู้ฟัง มันหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่าลุงแดง แกจะต้องกินผัดเผ็ดกบฝีมือมันแน่นอน แต่กลับไม่เป็นอย่างที่วาคิด เพราะว่าอยู่ดีๆ ไอ้หนู เด็กวัยรุ่นที่อยู่ละแวกนั้น ก็มาตามลุงแดงให้ไปกินเหล้า ลุงแดงครับลุงแดงอ้าวว่าไงวะหนู ลุงแดงจะทำอะไรอ่ะ ก็ว่าจะกินข้าวสักคำนึงอ่ะเนี่ยอีวาผีมันเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยมันทำผัดเผ็ดกบอ่ะเอามาให้ข้า โอ้ลุงอย่าเพิ่งกินเลยครับเก็บไว้กินตอนเช้าก็ได้ลุงพอดีว่าลุงเพิ่มลุงผมอ่ะแกให้ผมมาตามลุงไปกินเหล้าขาวครับอ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอวะแหม วันนี้มีแต่คนใจดีกับข้าเหลือเกินเพื่อนก็ให้หลานมาตามไปกินเหล้าลูกสาวก็ผัดเผ็ดกบมาให้แหมวันนี้ลาภปากจริงๆสงสัยอ่ะต้องเก็บผัดเผ็ดกบไว้กินพรุ่งนี้เช้าอย่างเองพูดแล้วเว้ยไอ้หนู ครับลุงงั้นเราไปกันเลยนะครับอ๋ออ่ะเดี๋ยวข้าเก็บของก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดินไปพร้อมกันนะหนูนะครับลุง หลังจากนั้นไอ้หนูกับลุงแดงก็เดินไปที่บ้านลุงเพิ่มเพื่อกินเหล้าขาว40ดีกรีกันนั่นเอง พอกินเหล้าเมาได้ที่เสร็จแล้วลุงแดงแกจึงได้เดินกลับบ้าน เช้าวันต่อมา นางวาดีใจมากมันคิดว่ายังไงพ่อก็คงนอนตายอยู่ที่กระท่อมหลังนั้น วาปั่นจักรยานไปที่กระท่อมพ่อแต่พอไปถึงกระท่อมก็ปรากฏว่าลุงแดงกำลังนั่งเหลาไม้ไผ่อยู่ ด้วยความสงสัยวาจึงได้เดินเข้าไปหา เอ้าพ่อพ่อไม่ได้กินผัดเผ็ดกบเหรอ ก็ยังไม่ได้กินน่ะพอดีพ่อเก็บไว้ยังไงก็ไม่รู้ตื่นเช้ามาบูดหมดแล้วเนี่ย เอ้าแล้วเมื่อคืนทำไมพ่อไม่กินน่ะก็ไม่ได้กินนะลูกพอดีว่าไอ้หนูหลานไอ้เพิ่มอ่ะมันมาตามพ่อไปกินเหล้าพ่อก็เลยไม่ได้กินเนี่ยพอกลับมาถึงก็เห็นว่าถุงอ่ะมันคงจะมัดปากถุงมาไม่ดีอ่ะอากาศเข้ามันก็เลยบูดนะลูกตู้เย็นพ่อก็ไม่มีเก็บทิ้งไปแล้วพ่อทิ้งไปเมื่อกี้นี่เอง โธ่พ่อทิ้งไปได้ยังไงฉันอุตส่าห์ทำฉันเสียใจนะเนี่ยเอาพ่อขอโทษด้วยนะลูกนะ เออยังไงฉันกลับก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวตอนเย็นๆฉันมาหาใหม่นะจ๊ะพ่อเดี๋ยวฉันจะทำผัดเผ็ดมาให้พ่อกินอีกพ่อกินนะเอาถ้ายังไงทำมาให้พ่อกินตอนเย็นเดี๋ยวพ่อจะกินก็แล้วกันนะวานะ ฉันกลับก่อนก็แล้วกัน หลังจากนั้นอีวาก็ปั่นจักรยานกลับบ้านด้วยความขุ่นข้องหมองใจมันโมโหเหลือเกินที่ลุงแดงไม่ยอมกินผัดเผ็ดกบของมัน แต่หลังจากที่กลับไปถึงบ้านกบที่มันซื้อมาก็ยังพอเหลืออยู่มันก็เลยผัดเผ็ดกบมาอีกหนึ่งชุดและมันก็ไม่ลืมใส่ยาเบื่อหนูลงไปด้วย และพอถึงตอนเย็นอีวาก็ปั่นจักรยานไปหาลุงแดงอีกเป็นครั้งที่สอง แต่พอวามาถึงที่กระท่อมของพ่อก็ปรากฏว่าพ่อไม่อยู่ไม่รู้ว่าพ่อไปไหนและด้วยความที่ร้อนใจอยากให้พ่อตายตายไปซะให้พ้นวาจึงตัดสินใจนั่งรอพ่ออยู่ที่กระท่อมหลังนั้น จนเวลาผ่านไปถึงประมาณ4 ทุ่มกว่าๆลุงแดงจึงเดินกลับมาที่กระท่อมแกมาด้วยอาการมึนเมาเต็มที่ พ่อพ่อไปไหนมาเนี่ย ก็ไปบ้านไอ้เพิ่มมาน่ะพ่อไปกินเหล้ามาลูก เมาเหลือเกินเนี่ยโอ้ย ไม่ไหวประคองตัวแทบไม่ได้เลย โอ้ยเมาปลิ้นเมาแปรดเลยวาลูกเอ้ย แล้วพ่อกินอะไรมาหรือยังอ่ะ ก็เมาขนาดเนี้ย กินอะไรไม่ลงหรอกลูกทำไมเหรอ ก็ฉันนะผัดเผ็ดกบมาให้พ่อกินอีกนะสิ พ่อกินให้ฉันหน่อยนะกินหน่อยเถอะนะพ่อกินสักคำสองคำก็ยังดีเนี่ยฉันปรุงรสชาติมาเข้มข้นเลยรับประกันว่าคำสองคำอ่ะอยู่ปึกปักแน่นอนจ้ะพ่อ กินกบอะไรจะมาปึกปักกันลูกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันมันไม่มีตู้เย็นน่ะมันเก็บไม่ได้หรอกพ่อกลัวว่าจะบูดอีกอะลูกเอ้ย ว่าเอากลับไปกินเองเถอะนะลูก ถ้ากินไม่หมดก็พรุ่งนี้ค่อยเอามาให้พ่อก็ได้ โถ่พ่อก็ฉันทำมาเผื่อพ่อเพราะฉันจะกินเองได้ยังไงอ่ะฉันไม่กินฉันกินอิ่มมาแล้วว่าฉันทำเผื่อตัวเองมาแล้วด้วยนะพ่อพ่อกินสักหน่อยเถอะนะไม่อ่ะพ่อไม่เอาพ่อไม่กินโถ่พ่อกินสักหน่อยเถอะนะพ่อนะอ่ะเดี๋ยวฉันตักใส่ปากให้ไม่เอากูไม่กินอีวากูไม่หิวกูเมา และหลังจากที่วากับพ่อยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นานก็ปรากฏว่าด้วยอาการมึนเมาของลุงแดงแกก็เลยเสียหลักและก็ล้มลงหัวของแกไปกระแทกเข้ากับโคนเสาอย่างแรงส่งผลให้ลุงแดงนอนสลบคาที่ทันที หลังจากที่วาเห็นพ่อนอนสลบแทนที่วาจะตกใจเปล่าเลยครับมันก็ยิ้มเยาะอย่างมีเลสไน สุดท้ายก็ง่ายอย่างที่คิด หลับไปเลยนะจ๊ะหลับไปเลยเดี๋ยวอะไรมันจะได้ง่าย <laughs> ปฏิแก๊ส และหลังจากที่ลุงแดงแกนอนสลบลงอีวามันก็ได้ทำในเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดครับท่านผู้ฟัง เพราะว่าอีวามันจุดไฟเผากระท่อมพ่อของมัน ใช่แล้วครับท่านผู้ฟังอีวามันเผาพ่อทั้งเป็นเลย มันช่างเลือดเย็นช่างใจดำ มันช่างเลวผิดมนุษย์มนาจริงๆเพราะว่าลุงแดงแกแค่ล้มลงแล้วแกก็แค่สลบไปเท่านั้นแกยังไม่ตายแต่แกกลับต้องมาตายเพราะลูกสาวเผากระท่อมนี่เองครับท่านผู้ฟัง และทันทีที่อีวาก่อไฟเผากระท่อมของพ่อมันก็รีบปั่นจักรยานกลับบ้านทันที เพราะมันกลัวว่าคนจะไม่เห็นช่วงเวลาที่มันอยู่กับพ่อนั่นเอง แต่แล้วสิ่งที่วากลัววาก็หนีไม่พ้นเพราะว่าก็มีคนที่เห็นเหตุการณ์ว่าวาปั่นจักรยานหนีในขณะที่กระท่อมของลุงแดงเกิดเพลิงไหม้ คนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือไอ้หนูหลานของลุงเพิ่ม ไอ้หนูมันเดินมาดูเพื่อให้มั่นใจว่าลุงแดงแกกลับถึงบ้านแล้ว แต่หลังจากที่ไอ้หนูเดินมาก็ปรากฏว่าไฟกำลังไหม้กระท่อมของลุงแดง และอีวาก็กำลังปั่นจักรยานหนี ทันทีที่ไอ้หนูเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว ไอ้หนูก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจดับเพลิงเป็นการด่วน แต่ก็สายเกินไปแล้วครับ ไฟได้ไหม้ร่างของลุงแดง และลุงแดงก็ได้เสียชีวิตในกองเพลิงนั่นเอง ไอ้หนูได้ให้ปากคำกับตำรวจว่ามันเห็นอีวาปั่นจักรยานหนีในขณะที่ไฟไหม้กระท่อมของลุงแดง เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการจับกุมอีวา สอบเค้นอยู่ตั้งนานจนวายอมรับ เธอยอมรับว่าเธอผลักจนพ่อล้ม แล้วเธอก็เผากระต๊อบของพ่อ ก่อนที่จะปั่นจักรยานหนีในเวลาต่อมา ปล่อยให้พ่อของตัวเองเสียชีวิตในกองเพลิงในที่สุด และหลังจากที่ตำรวจสอบปากคำวาจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว วาก็ยอมรับแต่โดยดี หลังจากนั้นตำรวจก็เตรียมทำแผนประกอบคำรับสารภาพของวา ท่ามกลางประชาชนนับร้อยนับพันที่มาดูวาทำแผน ก็เกิดโมโหทนไม่ไหว โกรธแค้นวาที่ทำกับพ่อผู้เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดได้ลงคอ ต่างวิ่งกลูกันเข้ามาประชาทัณฑ์วา เจ้าหน้าที่ไม่สามารถป้องกันวาเอาไว้ได้เลย ชาวบ้านเหล่านั้นได้พิพากษาความผิดของวาอย่างสาสมเลยทีเดียว และในที่สุดวาก็เสียชีวิตณที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนั่นเองครับ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง บาปที่ทำกับพ่อแม่ บาปที่ทำกับผู้มีพระคุณ บาปนั้นมันส่งผลได้อย่างรุนแรงและรวดเร็วมากๆ ไม่แตกต่างจากวาเลยทีเดียว นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่แต่งขึ้นนะครับ ชื่อบุคคล ชื่อสถานที่ และชื่อเหตุการณ์ ทั้งหมดนี้ถูกสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงนะครับ และสิ่งเดียวที่เป็นเรื่องจริง นั่นก็คือกฎแห่งกรรมครับท่านผู้ฟัง กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า วาจะต้องได้รับโทษอย่างแสนสาหัสเลยทีเดียว ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหนๆวาจะต้องรับกรรมอย่างแสนสาหัส เพราะบาปกรรมที่ทำกับพ่อแม่นั้น มันส่งผลร้ายไปทุกๆชาติครับท่านผู้ฟัง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ